หลุดมาทั้งตัวเลย ในฝาเคสก็จะมีเรื่องของ อันนี้เป็น System Board ให้เราเนาะตำแหน่ง Layout Memory แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย ครับเพื่อนๆท่านไหนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถมาดูที่ฝาเคสได้ สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับพบกับผมฮิม QuickServe อีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวผลิตภัณฑ์เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านหน้าผมนี้ด้านซ้ายมือนะครับจากทาง Lenovo ในรุ่น เอส ที ห้าสิบ ตัวนี้เป็นรุ่นลงท้ายด้วย วี สอง แล้วนี่นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราเคยใช้ตัว เอส ที ห้าสิบ มาก่อนนะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับข้อดีก็คือว่าเขาเปลี่ยนมาใช้ ซี พี ยู Gen ใหม่นะต้องบอกอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้เขา support Xeon ที่เป็นตระกูล สองพันสองร้อย แต่ว่าปัจจุบันรุ่นนี้ที่เป็น วี ทู เนี่ยเขา support Xeon ที่เป็น สองพันสามร้อย Family เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงแล้วกันว่าตัวเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมีพอร์ตอะไรให้เราได้เชื่อมต่อกันบ้างแล้วเหมาะกับการใช้งานประเภทไหนครับ สำหรับการดีไซน์ของเจ้า เอส ที ห้าสิบ วี ทู ตัวนี้นะฮะดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งทั้งหมดเลยถ้าเราสังเกตดู รวมไปถึงนี่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตัว ดี วี ดี ตัว ดี วี ดี ที่ให้มาเป็นแบบ Slim ดี วี ดี แต่ว่าหน้ากากที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรังผึ้งเช่นเดียวกันนั่นหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆ ดี วี ดี เสียแล้วไปซื้อข้างนอกมาใส่เนี่ยมันก็จะไม่ลิงก์ตัวลายรังผึ้งต่อกับตัวช่องระบายอากาศด้านหน้า นะครับตัวเนี้ยเขาให้มากับเครื่องเลยนะฮะน่าจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ ดีไซน์สวยขึ้นนะครับรังผึ้งมีความละเอียดก็คือเป็นรังผึ้งตั้งแต่ด้านบนลงมาถึงด้านล่างหมดเลยเพียงแต่ว่าบางส่วนก็จะโฟลมได้บางส่วนก็จะเป็น dummy นะครับอย่างเช่นถัดจากตัว ดี วี ดี มาตัวนี้นะตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นช่องที่เราใส่ Optical Drive ได้ด้วยเช่นเดียวกันขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วแต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้เขาออกแบบมาให้ใส่ดิสขนาด สามจุดห้า นิ้วซึ่งเป็นตำแหน่งที่สองนะครับต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่สองนะเพราะว่าตำแหน่งดิส สามจุดห้า นิ้วจริงๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตัวเครื่องเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ด้านบนขวาตรงนี้เราจะพบกับปุ่มเปิดปิดเครื่องนี่กดได้เสียงดังกรึกกรึกตรงนี้ปุ่มเนี้ยก็จะมีไฟแสดงผลอยู่ที่ตัวปุ่มด้วย เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นไฟสถานะการอ่านเขียนข้อมูลของตัวฮาร์ดดิสก์เลื่อนลงมาตำแหน่งตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไมโครโฟนนะครับเราสามารถต่อไมโครโฟนภายนอกพวกไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ต่างๆที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้ถัดลงมาอีกนิดนึงตัวนี้เป็น Universal Jack Audio เราสามารถที่จะต่อพวก Headset Headphone ต่างๆได้นะครับมีมาให้หนึ่งช่อง ยู เอส บี กันบ้างดีกว่านะฮะตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยภาพรวมเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด ห้า พอร์ตแต่ว่าพอร์ตที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือรุ่นเนี่ยให้ Type C มาแล้ว สามจุดสอง Gen สอง ด้วยนั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อหรือว่าส่งผ่านข้อมูลในความเร็วในระดับ สิบ กิกะบิต per sec ได้แล้วนี่ตัวนี้ให้มาเลยหนึ่งพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเป็น สามจุดสอง เหมือนกันแต่ว่าเป็น Gen หนึ่งนะสองพอร์ตนี้จะวิ่งที่ ห้า กิกแล้วก็ล่างสุดเลยคู่ล่างตรงนี้ สามจุดสอง Gen สอง เช่นเดียวกันแต่ว่าตัว interface เนี่ยจะเป็นแบบ Type A นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรบอกชื่อรุ่นนะครับ เอส ที ห้าสิบ แล้วก็ วี สอง กำกับมาให้ Body ด้านหน้าอย่างที่ผมได้เรียนไปข้างต้นแล้วเป็นแบบรังผึ้งบริเวณตรงนี้จะเป็นช่องที่เป็นระบายอากาศนะตรงนี้จะเป็นช่องทึบส่วนนี้ก็เป็นระบายอากาศทั้งหมดเลย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพัดลม ระบายอากาศแล้วก็จะมีตัวลำโพงมาด้วยนี่นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องมาเพื่อนๆจะเห็นว่าตำแหน่งติดตั้งลำโพงอยู่ตรงไหนนะครับมีโลโก้ ThinkSystem มาให้นี่ตัวนี้ได้ ดี เอ็น เอ มาจาก ไอ บี เอ็ม เลยนะมีจุดสีส้มๆตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยแล้วก็ด้านใต้ของตัวเครื่องก็จะมีตัว Serial Number กำกับเล็กๆนะเผื่อว่าเราต้องการทราบในการแจ้งเคลมต่างๆก็สามารถที่จะดูได้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่อง ดีไซน์ก็จะเป็นมีความ slope เข้าไปนิดนึงนะครับมีเป็นเป็นเว้ายุบลงไปนอกกรอบเนี่ยจะนูนออกมา อ่ะผมขยับด้านข้างของตัวเครื่องบ้างนี่ ด้านนี้เองนะฮะก็จะมีโลโก้ Lenovo มาให้เป็นแนวนอนนะครับฝาเคสก็จะทึบๆหมดเลย มาดูด้านหลังกันบ้างบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องด้านบนเองเนี่ยก็จะมีพัดลมระบายอากาศหนึ่งตัวตรงนี้ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านบนสุดเนาะก็จะมีตัว Line Out มาให้ด้วยหนึ่งช่องนะครับมีการเชื่อมต่อมอนิเตอร์ที่เป็นแบบ Display Port มาให้สองพอร์ตต้องบอกว่าเขามี option มาให้ด้วยนี่ผมเอามาให้ดูก่อนเลยนะครับจะนี้จะให้มาหนึ่งเส้นเพราะว่าปัจจุบันตัวมอนิเตอร์ที่ support ตัว Display Port เนี่ยอาจจะยังมีไม่ ไม่เยอะมากบางท่านยังมีจอมอนิเตอร์เก่าๆอยู่ตัวนี้เขามีตัวแปลง จาก Display Port เป็นตัว วี จี เอ ธรรมดามาให้เผื่อให้เราด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ขยับมาด้านข้างตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส สองสามสอง หรือว่า Serial Port เผื่อว่าบางท่านจะไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เก่าๆ control พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็ยืมพอร์ตตัวนี้ไปเชื่อมต่อได้เลย ยู เอส บี นี่ สามจุดสอง Gen หนึ่ง ทั้งสี่พอร์ตเลยความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลทุกพอร์ตเนี่ยเร็วเท่ากันก็คืออยู่ที่ห้า Gigabit per sec มีพอร์ต LAN ที่เป็นหนึ่ง Gigabit per sec มาให้ด้วยหนึ่งพอร์ตนะครับตัวนี้ก็ พอร์ต LAN อาจจะดูว่าน้อยไปนิดนึงแต่ว่าก็เป็น tower ตัวเล็กนะครับที่ใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวก็อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อหรือว่าการส่งผ่านข้อมูลมากนักก็เป็นรุ่นประหยัดต้องบอกอย่างนี้ละกันเนาะก็เลยได้ตัวพอร์ต LAN มาที่เป็นหนึ่ง Gigabit แค่พอร์ตเดียว บริเวณด้านกลางของตัวเครื่องนี้ก็จะเป็นตัวสล็อตที่เราสามารถที่จะอัปเกรดตัวการ์ดที่เชื่อมต่ออ่าพวกพอร์ต พี ซี ไอ Express ต่างๆได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าข้างในเนี่ย เมนบอร์ดเขาจะมีสล็อตแบบไหนให้เรามาได้ใช้บ้างแต่ว่าตัวเคสเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นลักษณะของ Full High สี่สล็อตเลย จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้ใส่การ์ดจอได้ด้วยนะ นะครับแต่ว่าจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพทุกสล็อตเลยแล้วก็มีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วเรามาดูกันด้านล่างสุดก็จะเป็นตัว power supply เป็นแบบ single power supply ไม่ใช่ redundant ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่สามร้อยวัตต์ นะครับก็จะเป็นภาพรวมการเชื่อมต่อด้านหลัง การเปิดเคสนี่ตรงนี้จะมีน็อตมาให้สองตัว นะครับตัวนี้มี padlock ให้ด้วยเนาะเผื่อว่าใครอยากจะเอากุญแจมาคล้องไว้เผื่อใคร มาเปิดหรือฮาร์ดดงฮาร์ดดิสก์แรมเราออกแล้วเราล็อกทิ้งไว้ได้เลย ก็มีมาให้เนาะเป็น padlock แล้วก็มีน็อตสองตัวนะครับวิธีการเปิดเคสเราต้องขันน็อตสองตัวนี้ออกจริงๆก็อาจจะแน่นนิดนึง นะครับถ้ามีไขควงใช้ไขควงดีกว่า เรามีไขควงนะครับอ่าผมเปิดให้ดูเลยเพื่อนๆนี่นิดเดียวแล้วก็ใช้มือหมุนได้เลย ให้ทายว่าน็อตจะหลุดไหมหลุดคามือเลยนะฮะ อ่าเก็บไว้ให้ดีนะครับเวลาถอดแล้ว อ่าเปิดมาดูภายในกันนี่น็อตสองตัว วิธีการเปิด นะครับตรงนี้มันจะมีหูจับนิดนึงเราก็แค่ดึงเลื่อนถอยมา แค่นี้เองนะครับแล้วก็หลุดมาทั้งตัวเลย ในฝาเคสก็จะมีเรื่องของ อันนี้เป็น System Board ให้เราเนาะตำแหน่ง Layout Memory แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆท่านไหนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถมาดูที่ฝาเคสได้ นะฮะแล้วก็ตัวพวก Front View Rear View ต่างๆการเชื่อมต่อที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆข้อมูลอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงวิธีการใส่ Memory ที่แนะนำด้วยว่าเราควรใส่ Memory จากสล็อตไหนไปสล็อตไหนนะครับทั้งหมดอยู่ที่ฝาเคสตัวนี้ อ่ะทีนี้ภายในของตัวเครื่อง ขอเริ่มที่ตัว ซี พี ยู ก่อนละกันอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าตัวนี้ support ตัว Intel Xeon ที่เป็น ซีรีส์ สองพันสาม นะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยัง support ซี พี ยู ที่ต่ำกว่าก็คือตระกูลที่เป็น Pentium ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะการติดตั้ง ซี พี ยู จะอยู่บริเวณตรงนี้เลย อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่ามีตัวอุปกรณ์บังอยู่ มี heatsink ระบายอากาศเป่าลมเข้าไปแล้วก็มีพัดลมตัวนี้ดูดความร้อนออกมาจากตัวเครื่อง นะครับตัว ซี พี ยู ตัวนี้เองเนี่ยนะครับใส่ได้ตัวเดียว เมนบอร์ดตัวนี้เป็นแบบ Single Socket เราไม่สามารถที่จะอัปเกรด ซี พี ยู เพิ่มขึ้นได้แล้วเนาะเพราะว่าเชสซีเขาก็ค่อนข้างเล็ก power supply ก็เล็กด้วยตัว Memory ที่ให้มามีทั้งหมดสี่สล็อตก็จะมองยากนิดนึง สล็อตเป็นสีๆตรงนี้ ตัวนี้รองรับ ดี ดี อาร์ สี่ ที่เป็นแบบ อี ซี ซี เป็นที่เรียบร้อยรองรับความจุสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เป็นแบบ ยู ดิม ในส่วนของตัว อ่า Hardisk นะครับผมแตะไว้นิดนึงแล้วนะครับก็คือมันจะมีตำแหน่งตรงนี้ด้านหน้าเครื่องที่ผมได้เกริ่นไปที่ผมบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถใส่ ดิสที่เป็น สามจุดห้า นิ้ว ในตำแหน่งที่สองนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ไหนนี่ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ โดย default ตัวเครื่องเนี่ยจะใส่ Hardisk ตรงนี้มาให้เรานะครับเป็นขนาด สามจุดห้า นิ้ว หนึ่งลูกนะครับถ้าใครต้องการอัปเกรดลูกที่สองใส่ตรงนี้แต่จริงๆคือใส่ด้านในเครื่องนะแต่ผมชี้ให้ดูว่ามันอยู่บริเวณตรงนี้ รวมไปถึงเขาสามารถที่จะใส่ดิส ลูกที่สามได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่า ดิสลูกที่สามเนี่ยจะต้องเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วเท่านั้นก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้เลย นะครับอยู่เหนือดิส ลูกที่หนึ่งขึ้นมานะครับพวกสาย SATA ต่างๆเนี่ยเขาเตรียมมาให้เราเรียบร้อยแล้ว สังเกตดูตรงนี้จะมีพอร์ต SATA อยู่สี่พอร์ตถ้าเราใส่อุปกรณ์ครบเต็มเครื่องเลยเนี่ยพอร์ต SATA ทั้งหมดจะโดนใช้ไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะอะไรครับเรามี ดี วี ดี ROM ที่เป็นตัว Slim มาด้วย หนึ่ง ตัว Storage ก็ถือว่าอัปเกรดได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเล็กน้อยก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเรื่องของ Hot Swap ได้เลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องเปิดฝาเคสมาต่อสายไฟ เราไม่สามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้ทันที สมมุติว่ามีฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ขึ้นไฟส้มหน้าเครื่องเนี่ย เราต้องปิดเครื่องก่อน แล้วก็มาดูตำแหน่งที่ดิสก์เสียแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน แล้วค่อยเปิดเครื่องขึ้นมา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ มีการ protect ข้อมูลต้องบอกงี้เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ระบบเนี่ยมันมีความพร้อมในการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่าที่ควรนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้แล้วกันนะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆท่านไหนมองว่างานไม่ได้critical มากนักเซิร์ฟเวอร์ลักษณะเนี่ยที่ราคาไม่กี่บาทนะหมื่นสองหมื่นบาทสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย พอที่จะยอมรับ downtime เขาได้ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่สุด คุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้ราคาดีมาก พัดลมระบายอากาศเนาะมีด้านหน้าตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ดูดลมดูดลมเย็นเข้ามา ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะดูดความร้อน นะครับภายในตัวเครื่องออกด้านหลัง อีกจุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะข้ามไปก็คือตำแหน่งของ Storage อีกประเภทหนึ่งก็คือดิสที่เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู สามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ หนึ่ง ตัวในขนาด สองสองแปดศูนย์ หรือว่าขนาดความยาวของการ์ดเนี่ยแปดเซนติเมตรการ์ดตัวนี้เองเนี่ยเราคงทำ RAID ไม่ได้ บางทีเราอาจจะทำเป็นเรื่องของตัว boot operating system นะครับ เรา install โอ เอส ไว้ที่การ์ดใบนี้เลย แล้วก็ใช้ดิสที่เหลือเนี่ยเป็นตัวจัดเก็บข้อมูลแทนนะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ มีตัวลำโพงนี่เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ ก็ถือว่าแปลกดีเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ รุ่นที่ผมรีวิวมาเนี่ยจะไม่มีตัว speaker มาให้ ตัวนี้มีความเป็นไฮบริดนิดนึง มีอารมณ์เหมือนเอามาใช้เป็นลักษณะของพวก Workstation หรือว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวด้วย ก็ประมาณนี้นะในส่วนของตัว RAID Controller อ่านะฮะ RAID Controller เนี่ยในตัวเครื่องเนี่ยเป็น Intel VROC นะ VROC ตัวนี้รองรับ RAID ศูนย์ หนึ่ง ห้าสิบ นะครับ เป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ RAID ใช้ชิปภายในในเรื่องอช่วยของการทำงานการจัดเรียงข้อมูล แต่ว่าเขาก็มีoption ในการใช้การ์ด RAID ที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจต้องการประสิทธิภาพในการอ่านเขียนข้อมูลมากขึ้นเนี่ยก็ติดต่อฝ่ายขาย QuickServe ได้นะครับ สามารถใส่การ์ด RAID ได้ ขยับมาที่สล็อต พี ซี ไอ บ้าง ถ้านับดูนะฮะจะมีมาแค่ สาม สล็อตเท่านั้นนะครับสล็อตด้านบนสุดจะเป็น พี ซี ไอ Express Gen สี่ เอ็กซ์ สิบหก ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่การ์ดจอได้นะครับก็ถ้าต้องการใช้เนี่ยต้องใส่บนสล็อตตัวนี้เท่านั้น นะฮะไม่สามารถที่จะมาใส่สล็อตด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็น เอ็กซ์ สิบหก เท่ากัน แต่ว่าตัวด้านล่างเนี่ย มันวิ่งเป็นแบบแค่ Gen สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ เท่านั้น interface ใหญ่แต่ว่าความเร็วน้อยกว่านะครับอ่ะส่วนสล็อตที่อยู่ตรงกลางนะฮะตัวนี้สังเกตว่าจะมีขนาดแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่านั้นเป็นสล็อตสั้นๆเนาะตัวนี้ก็จะเป็น พี ซี ไอ Express Gen สาม เหมือนกันเนาะแต่ว่าทั้งความเร็วแล้วก็ตัวสล็อตเป็นแบบ เอ็กซ์ หนึ่ง คือต้องบอกว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ รุ่นเนี่ย เอส ที ห้าสิบ วี สอง เนี่ยเป็น tower ที่มีขนาดเล็กที่สุด แล้วที่ Lenovo เคยทำมา เพราะว่ารุ่นก่อนนั้นเนี่ยที่เป็น เอส ที ห้าสิบ เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ตัวนี้มีการลดไซส์ลงมา reduce size ลงมาถือว่าเป็น tower ที่ มีความใกล้เคียงกับไซส์ที่เป็นพวก Pc ตั้งโต๊ะระดับหนึ่งเลยเพียงแต่ว่าการดีไซน์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาให้รองรับการทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับก็น่าสนใจจริงๆนะครับเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยจากที่ผมได้ทดลองใช้เนี่ยก็เสียงเงียบ นะครับทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่ ไม่มีปัญหาเรื่องอาการค้างอาการแฮงก์เลยนะครับเขาก็ดีไซน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับตัว เอส ที ห้าสิบ วี สอง นะฮะถือเป็นรุ่นใหม่ของทาง Lenovo ที่ QuickServe เองเราก็นำเข้ามาจำนวนเยอะเหมือนกันถือว่าเป็นตัวตลาดเลยแหละนะฮะลูกค้า เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่าลูกค้าที่มีพวก branch สาขาต่างๆต้องการเอาไปเก็บข้อมูลเอาไปทำเรื่องของ point of sale เนาะ พี โอ เอส ทำโปรแกรมบัญชีต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยได้รับการตอบรับที่ดีมากถือว่าเป็นโมเดลหนึ่งที่ขายดีที่สุดของทาง Lenovo Server เลยนะครับโอเคครับก็ครบถ้วนนะครับถ้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อฝ่ายขายของทาง QuickServe ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ